สวัสดีปีใหม่แล้
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วัดบ้านแก่ ตำบลศรีพราน อำเภอแสวงหา ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน บวชเนกขัมมะ ถือศีล สวดมนต์ข้ามปี เสริมบารมี คนดี ผีคุ้ม
วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบเก้า นาฬิกา พิธีเซ่นไหว้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษและสัมภเวสี เจ้าพิธีโดยอาจารย์คิง ขวัญใจสัมภเวสี ยี่สิบ นาฬิกา พิธีบวงสรวงพลีเทวดา บูชาเทพ อัญเชิญพระราหู ส่งนพเคราะห์ปัดอุบาท แก้ปีชง เสริมดวง โดยอาจารย์ชูโชค เทวดาหมอดวง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา พิธีปลุกเสกน้ำมหามนต์ข้ามปี น้ำมหามนต์ธรณีสาร มหาประสะใหญ่ โดยอาจารย์เรวัตหมอเทวดามหาเสน่ห์ และอาจารย์ชัยนรงค์ ราชาหมอศักดิ์เข็มทอง
วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาดี เก้า นาทีปีใหม่ พิธีอาบน้ำมหามนต์ศักดิ์สิทธิ์ครอบเศียรครูใหญ่เสริมบารมี เจิมเฉลิมชัย เทวาประสิทธิ์โดยพระครูสุตตานุยุตประธานพิธี พร้อมทั้งอาจารย์ทุกๆท่าน เวลา เจ็ดนาฬิการ่วมใจใส่บาตรทำบุญ พร้อมทั้งทอดผ้าป่าสามัคคี
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ห้า ถึง เจ็ด
ปีใหม่นี้สวดมนต์ข้ามปีเสริมบารมี คนดีผีคุ้ม ณ วัดบ้านแก่ ตำบลศรีพราน อำเภอแสวงหา สามสิบเอ็ด มกราคม ศกนี้
เฉลิมฤทัยไว้มั่น สุขสีปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิง สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน